สวัสดีครับพบกับรายการเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัววันนี้เสือนำเสนอตลับลูกปืนสร้างมีดครับผม สร้างมาสองรูปแบบครับเป็นมีดแร่กับมีดแคมป์ เก้านิ้วครับผม แปดนิ้วนะครับผมแปดนิ้วนะครับผม แปดนิ้วนะครับมีสันซีมิลนะครับผมอันนี้น้ำหนักไม่มากนะครับอีกเล่มหนึ่งนะครับทรงแคมป์นะครับ ก็แปดนิ้วราคาแปดร้อยบาทนะครับผม สว เจ็ดนิ้วนะครับ ราคาเจ็ดร้อยนะครับผมทรงสวยครับ เชิญชมการทดสอบกันครับ เชิญชมการตัดกระดาษกันครับ สวบ สวบตัดกระดาษครับ เสียทดสอบบางเล่มก็พอนะครับผม เล่มที่หนึ่งทรงมีดแล่ยาวเก้านิ้ว ด้ามอยู่ที่ อ่า หกนิ้วครึ่งนะครับผม คมกว้างประมาณสองนิ้ว นะครับ สันประมาณหกมิล น้ำหนักสี่ร้อยห้าสิบกรัมนะครับเล่มที่สองยาวเก้านิ้วนะครับผมทรงเหน็บนะครับ ด้ามอยู่ที่หกนิ้วนะครับผม ด้ามที่หกนิ้วนะครับ เล่มที่สามทรงแคมป์นะครับ ยาวอยู่ที่แปดนิ้วนะครับสันประมาณห้ามิลนะครับเล่มนี้สันประมาณหกมิลนะครับ ผิวสวยครับผม ต่อไปนะครับเป็นทรงนะครับ มีดโม้ง นะครับอยู่ที่แปดนิ้วนะครับ สันประมาณห้ามิลไล่ระดับนะครับผม สองเล่มนี้นะครับอ่าสันอยู่ที่ประมาณสี่ อ่ายาวเจ็ดนิ้วนะครับผมตามหกนิ้วนะครับสันประมาณห้ามิลไล่ระดับนะครับ อันสุดท้ายนะครับผมทรงคล้ายๆกับ มีด ทรงสวยนะครับผมทรงสวย คล้ายๆกับเดยไก่นะครับผม สันอยู่ที่หกมิลนะครับ สองเล่มนี้ยาวที่เจ็ดนิ้วด้ามหกนิ้วนะครับผม สองเล่มนี้แปดนิ้วนะครับเก้าครับผม เก้านิ้วนะครับราคาอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็น ส่วนแปดนิ้วนะครับราคาที่แปดร้อยบาทนะครับเจ็ดนิ้วราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับผม มีทั้งหมดแค่หกเล่มนะครับผม เก้านิ้วนะครับ ราคาอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทครับชั่ว แปดนิ้วนะครับชั่ว ชั่ว ราคาอยู่ที่เล่มละแปดร้อยบาทครับ ชั่ว เจ็ดนิ้วนะครับผมตลับลูกปืนครับ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับผม พร้อมฝักพร้อมส่งนะครับทุกเล่มนะครับผม สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตาม ขอขอบคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ